มาวัด ทุกคน
วัดปราสาทดิน
มาวัดปราสาทดินนะครับนี่คือทาง ปีใหม่แล้วเรามาทำบุญนะ ตรงไปวัดแม่
อืม
โอ
เรียก้
เขาทุกคน
มันก็ที่ฮอดอยู่น่ะ
ก็เราหอมาเนาะ
บุญหลายเด้อ บุญหลายบ่ได้มา
นี่ครับ เรามาถึงวัดแล้วนะครับ
ไปรอก่อน
ไปรอไปก่อนเพื่อนเลยครับ ปราสาทหินนะครับ มันทำบุญนี่คือสมาชิกนะครับ เขาบอกว่าเขาขับเล่นขับหัวท่าเฮา บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ในป่า
เขานั่นไป
นี่นะคะ มาทำบุญกันจ้ะ
นี่วันดีนะคะ
วันดีนะคะ นี่ เรามาเราถ่ายกันบ้างเพราะเรามีกล้องหน้าใช่ไหมคะทุกคน สวัสดีปีใหม่ 2024 มาทำบุญกันค่ะ นี่คือวัดปราสาทหิน เงียบสงบนะครับ นี่คือตำนานราหู
หลวงตาตอนนี้ คุณครูท่านอยู่ ข้างนอกค่ะ คุณครูท่านอยู่ข้างนอกค่ะ มันมีถ้าเราขึ้นไปทางนี้นะคะมันอยู่ตรง ขวามือค่ะ อยู่ตรงว10ค่ะ
ตรงร10เลี้ยวไปตรงไหนคะ
เราก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ขึ้นอยู่
เรามา
เดินไปไหมครับ
ไม่ใครไม่เดินนะนั่งรถเราไปเลยล่ะ
เดี๋ยวเหรอพี่
เอาไหว้พระกันหน่อย
อ๋อไหว้พระก่อนก็ได้
แล้วตอนนี้ตรงนู้นจะท่านจะรับหรือเปล่า ตอนนี้ถ้าข้าบ่ายๆตอนนี้ก็
ยังไม่ถึงบ่าย
เที่ยง
ไม่ละตอนนี้จะท่านยังทีท่านก็เข้า ปฏิบัติที่
อ๋อ
ท่านไม่รับแล้วเขาช่วงถ้าเข้ากับประมาณนี้ก็ ถวายที่นี่แหละจะนิมนต์ ที่ครูมาให้
ใช่ค่ะ
อยากเข้าไปถวายแล้วนะ
วันนี้เรามาช้าเราไหว้พระตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะทุกคน โอเค ไหว้พระก่อนนะคะ
มาจากธุระอัน ถึงแสนธุระ แสน อยากพาลูกไปก็ที่เลยไปไหว้หลวงปู่เทพนะคะก็เลยมาที่ วันนี้แม่ตีแล้วว่า นกเขาแล้วว่า
โอเคเลย จับเลยไหม เสร็จเลย
อาสาวะ
สังขาตัง โหตุ สังฆทาน
สังฆทาน
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
เครื่องไทยทาน ของใครของมันนะ อิทังเม ญาตีนังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้
มีพระเจ้าองค์ มีพระเจ้าองค์นี้ที่จำ
นี่นะครับ คือบริเวณวัด นี่เราจะพาไปดูปราสาทดินนะครับ นี่เป็นเท้านะครับ เท้าทะลุ หลังคาตรงนี้ อันนี้เป็นปราสาทดินนะคะทุกคน เป็นปราสาทดิน เป็นบริเวณรอบๆปราสาทดินนะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ๆปราสาทดิน เท้า พ่ออันนี้อันหยัง อันนี้อันหยัง
อยากเขาเรียกว่าบริบึงหนา
เหรอ เราซื้อหยัง
รูปปั้นนี่เป็นชื่อวังเมน
เอา ไปยักษ์เด้อพ่อ
ยักษ์
ท้าวเวสสุวรรณเด้อ
อ๋อ
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ ไม่มีชื่อก็ว่าอยู่ ท้าวเวส
ขึ้นไปทางคนพ่อเขาที่เบิ้งข้างพ่อขึ้นไปทางหลังพุ่น
ท้าวเวสสุวรรณ <laughs> ไม่รู้กลัวเรียกท่านผิดเลยไม่รู้ว่าเขาคือใครนะคะก็คือท้าวเวสสุวรรณ นี่ปราสาท ต้องขึ้นอีกฝั่งถึงจะเห็นหน้าชัดนะ นี่ปราสาทดิน ปราสาทดิน ปราสาทโบราณ ธรรมชาตินะคะ มาทำบุญต้นปีนะครับปีใหม่ เราจะพาขึ้นบันไดไปดู ท้าวเวสสุวรรณนะคะอันนี้เสร็จปี51นะครับช่วยกันทำ เราจะพาขึ้นบันไดไปดู ท้าวเวสสุวรรณหน้าท้าวเวสสุวรรณชัดๆ ปู่ พญาแล พระพ่อขุนพญาแลของเรานะครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณ งงนะครับว่าทุกคนหายไปไหนหมด <laughs> คุณแม่ชีบอกว่าเขาขึ้นมาในปราสาทดิน เดี๋ยวไทย ทางธรรมชาตินะครับ แต่เราจะเดินเข้าไปในปราสาทดินกันทุกคน
บ่ขึ้นไปเทิงสุดแล้วแม่ก็ไป
เย็นมากเลยอะ
มาสั้นนี่ก็พอ
ขึ้นทางไหนนะไม่ออก อันนี้คือบริเวณชั้นล่าง ในโถงปราสาทดินนะคะ นี่เราจะพาขึ้น ทางนี้เหรอ เราจะพาขึ้นไปก่อนเอามาเอาไปขึ้นไปดิ
บ่ไม่ขึ้นไปท่านนี้ได้
เอาล่ะโอเคโอ้ย
กราบปูนะกราบปู แล้วก็ลงมา
ห้ามลูบของตีได้ใช่ไหม ขอบคุณค่ะ เขาไม่ให้ลูบแต่เราตีได้ เดินขึ้น ชั้นบน ขึ้นไปกันค่ะ หวาดเสียวมากเลย นี่คือบริเวณน่าจะชั้น3
นี่
ไหว้พระแก้วมรกต
เขาตัวมีระวังตัด ได้อยู่ ไม่ต้องเป็นดินมันมีจะปูน ใช่เขาตัวมา
ดิน
จ่ายดินเนี่ยดิน
นี่บริเวณรอบๆนะ
หาดป่า
เราจะขึ้นไปข้างบนกัน
ดินหาดป่า
นี่ปูนมีเลย
ปูนผสมหิน
เขาขึ้นไปตรงนี้เหรอคะพี่
ใช่ขึ้นไป7 ชั้นเลย
ฮะ
ยอดชั้นสุดมันจะดูวิวข้างบนได้หมดเลยฝั่งก็ดูวิวได้รอบเลยมันจะสวยมาก
เหรอ อ๋อ ขอบคุณค่ะชั้น7เลยเหรอ
วิวสวยมากเลย
ค่ะ โอเค ทุกคนเขาบอกว่าชั้น 7ดีนะวันนี้เรา
ผมก็บอกขึ้นมาแล้วแหละ
โดบยามาแล้วก็แข็งแรงมากครับ เพราะเราจะไม่ป่วยอีกแล้ว ชั้น7อะทุกคน ไปกันค่ะ ไปกันก่อนทุกคน เรามาเจอประติมากรรมสวยจังเลย เป็นไม้นะคะทุกคน เป็นไม้สวยมากเลย แล้วเราก็มาถึงแล้วทุกคน นี่คือชั้นสุดท้ายนะครับ นี่พอขึ้นมาก่อน นี่
นี่เอาละเอียดไว้เลยจิละ
วิวสวยอ๋อเราก็ขึ้น เดี๋ยวเราไปกราบพระก่อนนะครับ แล้วค่อยมาชมวิว กราบพระสูง
มันก็
แก้มรกต กราบพระก่อน
ขอทาง ดังดี
นะอย่าจริง แลกแบงค์20มาทำไม ดูวิวกันทุกคน หลวงพ่อ ไปดูวิวกัน
อ๋อนึกว่าเสียงข้องเสียง
ไปดูวิวกันครับ
แล้วมันก็เลยเป็นมันก็เลยท้ายสัตว์เอาเองสิ น้องอ้าลูก
สวยมากเลย โอ้โหดูคุณนา สวยมากเลย
ต่อฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเลย
ลมเย็นมากเลยทุกคนนี่คือบรรยากาศนะคะ โอ้โหลมเย็นมากเลย สวยมากเลย บรรยากาศ จะพาเดินอ้อมนะ บรรยากาศดีมากๆเลยทุกคน คือแบบ มันหวาดเสียวมากเราไม่เดินไปทางนั้นได้ไหมเดินกลับทางเดิมแต่สวยค่ะทุกคนสวยมากเลย ทุกคนดูแบบ
ให้ได้เนี่ย
วิวสวยมากเลยอะ
นะ ลูกบอล
สวยแล้วก็สูงมากเลย
มันจะเอาออกแล้วสิมันจะเขาล่างไว้สิ
มันสูง
เออ
มากๆเลยอะทุกคน
เดี๋ยวค่อย
อันนี้นะครับเรามาถึง นี่ละ
เก็บแม่
ถ้ำบัวแดงนะไม่ได้เอาที่ติดกระจกรถมา นี่นะคะถ้ำบัวแดงนะทุกคน
ย่านอาหารพร้อมอีกแล้ว
นะคะ เรามาถึง ทางขึ้นนะครับวัดถ้ำบัวแดง อยู่ข้างบนนู้นเลยนะคะอยู่ข้างบนนู้นนะแต่วันนี้เราคงไม่ได้ขึ้นไปนะครับเพราะว่า มันก็ไกลเติบอยู่นะคะเราจะไหว้แค่ข้างล่างบริเวณนี้นะคะ สมาชิกเราเริ่มเหนื่อยแล้วมีแต่คนสวนะครับ มาทำบุญ นะครับ เดินสายทำบุญ ปู่อยู่นี่นะครับ ขึ้นมาขึ้นมา
ใส่ซองเดี๋ยวพี่เลย
ขึ้นมาขึ้นมา
อยากใส่ซองนั่น ใส่ด้านน้อย10 บาท 20 บาท คนละซอง
ไม่จากไหนกันเลย
เอาหมอปูเลยจำฉันได้อีกแล้ว มาดูอันนี้ลูกซ้ายเอิ้นพ่อมันลูกสาว
บ้านหอยค่ะพ่อเป็นพ่อค่ะ
เขามาปีใหม่
บ้านหอยค่ะ
มาจากบ้านหนองหอยจ้า
แล้วจำอย่างมันไม่ได้เลย
เนี่ยฉันก็จำเจ้าได้อยู่มา
ก็จำได้เนี่ย
ปีละหลายเที่ยอยู่
ว่าต่อไปอีก5 ปีหน้าไม่จำคุณของได้ว่าอะไรวายอยู่เนี่ย
คนสัญญามา
อ่ะยกมือใส่หัวนะครับ
บุญกฐินก็ได้ลูก
โอ้ ใส่ละ200พอ
งั้นยกมือใส่หัวแล้วสิ
โอ้ยเราเนี่ย
โอเค
เอามารวมๆกันเอากระตามมา
ก็
อ่ะก็อ่ะบุญใครบุญมันของใครของมันครับ
รวมๆกัน
อ่ะยกใส่หัวเลยอ่ะ มาของโต
อ่ะ
ใส่ของมัน
เอาน้ำหยาดไป
เอาน้ำหยาดนะครับ
เอาน้ำหยาดนะลูกน้ำหยาดแม่นั่ง
นี่ย้ายใส่น้ำย้าย
อ่ะ
ยายออนเหรอลูก
โตไม่รู้
แล้วโอนไปไหว้พระอะไรคุณ
ไม่เป็นไรเกี่ยวกัน
อันนั่ง
เอานี้แล้ว ของใครของมันไม่เกี่ยวกัน
อะไร
อันนี้ เดี๋ยว
เอาหามีอีก เนี่ยคือบุญดอกให้
เอาตาเปิด
ไม่รอ
เอิ้นเรามาเอิ้นเรามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะ
ขาดเอาแม่ละออใช่ไหม
นี่โต
อ่ะ
ของอ้อนะ อยู่ท้ายก็ได้หรอกอยู่ไหนก็ได้บุญ
แล้วอยู่เสร็จแล้ว
เออนี่เลยเรา
คือกันแหละ
อยู่เสร็จแล้ว
อยู่เจ้าแล้วลูก
อ่า
สาธุสาธุวันนี้ญาติธรรมผู้ใจบุญได้น้อมนำปัจจัยสี่มาถวายพระคุณเจ้าที่วัดถ้ำมะแดง ที่มีโยคีแม่อานุภาพ ด้วยพระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพ